ตำนานเรื่องเล่า ประวัติเรื่องราวแห่งองค์พญานาคราช อันเป็นตำนานเล่าขานสืบทอดกันมา ความเชื่อศรัทธาในเรื่องราวและประวัติศาสตร์ แห่งองค์พญานาคราช จนก่อเกิดเป็นสายยานนาคบูชา สายยานแห่งนาคราช วังทิพย์อินแปง
ดีค่ะ
สวัสดีครับ
วันนี้ก็สู่ อี พี ที่เท่าไหร่แล้วคะพี่เจ้าฟ้าในส่วนของอ่าตำนานหนองหานล่มนะคะ
ตำนานหนองหานล่มนะครับสำหรับอี
ค่ะ
พี นี้ก็จะเป็น อี พี ที่แปดนะครับ
ค่ะ
ซึ่ง อี พี ที่แล้วนะครับ ก็เป็นการบอกกล่าวเรื่องราวในตำนาน อี พี ที่เจ็ด ก็คือเป็นช่วงห้วงแห่งความรักขององค์พระคินัยภาคินนะครับ แล้วก็องค์พระนางไอคำ
ค่ะ
นะ
หรือไอรดา ไอรดาของเรานะคะ
นะ พระนางไอยรดาเทวีนะฮะซึ่งผู้คนจะรู้จักกันในนามเพียงแค่ว่าเจ้านางไอคำนะฮะ
ค่ะ ค่ะ ซึ่งเรื่องราววันนี้เป็นยังไงบ้างคะพี่ตาฟ้า
ซึ่ง เรื่องราวของวันนี้นะครับ
จาก
ก็จะเป็นการบอกกล่าวถึงเรื่องราวขององค์พังคีนาคราชนะครับซึ่งเป็นการขึ้นมาปฏิบัติงานส่งสารให้เจ้าปู่ศรีสุทโธนะ
ค่ะ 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 ซึ่งทางนี้ก็เดี๋ยวให้พี่ตาฟ้าย้อนนิดนึงนะคะความเดิมตอนที่แล้วนิดนึงค่ะ
นะ ก็จะย้อนความเดิมของตอนที่แล้วสักนิดหนึ่งนะครับ เพื่อให้เกิดความต่อเนื่องนะครับ โดย อี พี ที่แล้วเป็นการขึ้นมาอย่างเมืองมนุษย์ของพระคินัยภาคินนะครับและก็ได้เข้าพบเจอกับเจ้านางไอคำหรือเจ้านางไอยรดานะฮะ
ค่ะ คร่าวๆนะคะ <laughs> ค่ะ
และก็ทั้งคู่ก็ได้มีการเรียกว่าอยู่ครองคู่กันนะฮะ
ค่ะ
ของคู่กันบนหอคอย ซึ่งเป็นเวลาอาทิตย์หนึ่งนะครับ เป็นการเรียกว่าเป็นการส่งเสียครั้งสุดท้าย การล่ำลาเพื่อการเดินทางกลับเมืองของพระคินัยภาคินนะ
ค่ะ
หลังจากที่พระคินัยภาคินทรงได้สั่งเสียล่ำลาเจ้านางไอยรดาแล้วนะครับ ก็ได้จำแรงกายเป็นกระรอกขาว
ค่ะ
ลงมาจากหอคอยที่พำนักของเจ้านางไอยรดา
ค่ะ
ครั้น ลงมาถึงพื้นนะครับ
ค่ะ
ก็ได้จำแลงแปลงกายกลับคืนร่างเป็นมนุษย์ ก็ได้มีผู้ที่แอบพบเห็นนะครับ
ค่ะ
ก็คือภูผานะครับ เรียกว่าเป็น
ค่ะ
หนึ่งใน
ก็เรียกอะไร
คู่กรรมคู่เวรเจ้ากรรมนายเวรนะฮะ
ของเก่านะคะ
อ่า
ของเก่าที่ติดก็เรียกว่าอะไรนะ ต่อเนื่องติดตามกันมาของทั้งสามองค์นี้นะคะ
อ่า ใช่ครับ
ค่ะ
การพบเจอของภูผา
ค่ะ
นะครับ ครั้งนี้เป็นการพบเจอโดยที่พระคินัยภาคินนั้นไม่ได้ระแคะระคาย และก็ไม่ได้ล่วงรู้ว่าการที่ตนนั้นจำแลงกายเป็นกระรอกขาวขึ้นไปอยู่บนหอคอยของพระนางไอ่คำและการลงมาครั้งนี้นะครับ เรียกว่าเหมือนเป็นเหตุเป็นชะตานะครับ ให้ตัวเองต้องเดินตามเกมชะตากรรม
ค่ะ ซึ่งเรื่องราวต่อจากนี้ก็คือจะเข้าสู่ อี พี ที่แปดแล้วนะคะ
อ่า ซึ่งเป็น อี พี ที่แปดนะครับก็จะมากล่าวถึงองค์พังคีนาคราชนะครับ
ค่ะ
หลังจากที่ได้ทบทวนวิชากับน้องชายคือพระกินัยภาคิน
ค่ะ
แล้วก็ได้เสด็จขึ้นมาบนเมืองมนุษย์ เพื่อเป็นการส่งสารถึงเมืองรัตนภา
ค่ะ
ของพญาอื้อลือนะครับ
ค่ะ
หรือในปัจจุบันที่ผู้คนจะนิยมเรียกว่าผู้ถูกคำสาปจองจำให้กลายเป็นนาคราชนะ
ค่ะ
ความเดิมตั้งแต่ครั้นเริ่มแรกเดิมทีนะครับ ก็จะเป็นการบอกกล่าวตรงจุดนี้ว่ามันเกี่ยวโยงเชื่อมโยงกันแบบไหนนะครับ ระหว่างรัตนภา
ค่ะ
วังนาคิน แห่งเมืองพญานาค
ค่ะ
พญาพังคีนาคราช
ค่ะ
นะฮะซึ่งพญาพังคีนาคราชนั้นนะครับ ในฐานันดร ความสนิทสนมกับพญาอื้อลือนะครับ เรียกว่าพญาอื้อลือนั้นเป็นท่านตาขององค์พังคีนาคราชเองนะครับ
ค่ะ
ส่วนองค์พังคีนาคราชนั้น แม้จะเป็นนาคราชลูกครึ่งนะครับ โดยการที่มีมารดานั้นเป็นมนุษย์นะฮะ ก็ได้ขึ้นมาส่งสารแจ้งข่าว ต่อพญาอื้อลือ ถึงเรื่องการปฏิบัติ ต่างๆของเมืองบน กับเมืองนาคราช นะ การส่งสารแจ้งข่าวในครั้งนี้นะครับ เรียกว่ามันเหมือนเป็นการส่งสารครั้งสุดท้าย นะ สารสุดท้ายแห่งนครบาดาลที่ มีขึ้นมายังเมืองบนของ เมืองรัตนภา
ค่ะ
แต่ก่อนการส่งสารนั้น องค์พังคีนาคราชผู้ถือเรียกว่าเป็น ราชนัดดาในพญาอื้อลือนะครับก็ได้พูดคุยสอบถามข่าวคราวเรื่องราวต่างๆ ที่รัตนภา กับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในรัตนภาต่างๆนะ
ค่ะ
ครั้นบอกกล่าวสาไถ่ถาม กันต่างๆเรียบร้อยนะครับ องค์อื้อลือก็ได้ เรียกว่าตรัสถามทูลถามกับพังคีนาคราชนั้น
ค่ะ
ถึงราชธิดาของตน ที่ ได้ลงไปอยู่อย่างนครบาดาลว่ามีความสุข แบบไหนหรือว่ามีเรื่องราวอะไรหรือเปล่า พังคีนาคราชก็ได้บอกกล่าวกับ องค์อื้อลือว่า มารดาของตนนั้น นะ ทรงมีความสุข เกษม อยู่ที่นครบาดาล
ค่ะ
แม้นฐานันดรของมารดานั้นจะไม่ใช่ในชายาก็ตาม นะ
ค่ะ
หลังจากกราบทูลเรื่องราวต่างๆเสร็จเรียบร้อยองค์พังคีนาคราชก็ได้ทูลลากับ พญาอื้อลือเพื่อเสด็จกลับยังนครนาคิน จากนั้นองค์ภาคินนาคราชจึงได้เดินทางออกมาจากนคร รัตนภาเพื่อมุ่งหน้า กลับไปยังนครบาดาล ครั้นการกลับนครบาดาลในครั้งนี้ก็ได้พบเจอกับอนุชาของตนอีกครั้งหนึ่งคือพระกินัยภาคินที่
ค่ะ
เสด็จกลับเรียกว่าเดินทางกลับมาจากเมืองบนเมืองมนุษย์ นะครับก็ได้มาพูดคุยกันทั้งสองคนพูดคุยสอบถามถามกันว่า เป็นยังไง เรื่องราวต่างๆ พระคินัยภาคินผู้ที่ไม่เคยโป้ปด ก็ได้ทูลต่อพระเชษฐาของตนว่า หลังจากที่ทำการ
ค่ะ
ทบทวนวิชาเสร็จจากกับพระเชษฐาแล้ว พระเชษฐาเดินทางขึ้นไปยังรัตนภา พระคินัยภาคินก็ได้แอบหลบ เพื่อขึ้นไปอย่างเที่ยวยังเมืองมนุษย์
ค่ะ
และได้บอกแจ้งกับองค์พังคีนาคราชว่า พระคินัยภาคินนั้นได้เดินทางไปยังนครอรัญชคีตา และได้ปักหลักอยู่ที่นั่นราวสามเดือนของเมืองมนุษย์ และก่อให้เกิดเป็นความรัก ระหว่างตนกับเจ้านางไอยรดาขึ้นมา
ค่ะ
องค์พังคีนาคราชผู้เป็นพระเชษฐาเมื่อได้รับรู้ ก็ได้ล้อเลียนว่าอนุชาของตนนั้น
ค่ะ
แอบหลบขึ้นไปเที่ยวเมืองบนตัวคนเดียว แถมยังแอบมีความรัก
ค่ะ
กลับมาด้วยในครั้งนี้นะ ก็เป็นการล้อเลียนกันระหว่างพี่น้องที่สนิทสนมกัน
ระหว่างพี่ชายกับน้องชายว่างั้นนะคะ
ใช่ฮะ เมื่อพูดคุยกันเรียบร้อยนะพังคีนาคราชก็บอกกับน้องชายว่าขอตัวไปยังเรือนพักของตนก่อน พังคีนาคราชก็ได้แยกทางกับน้องชายคือพระกินัยภาคิน
ค่ะ
กลับไปยังเรือนพักของตน
ค่ะ
แต่ครั้นกลับมาถึงเรือนพักของตน องค์พังคีนาคราช เรียกว่า
เป็นอะไรคะ
มีความวิตกกังวลเป็นห่วงในตัวน้องชาย
ค่ะ
ซึ่งส่วนหนึ่งนั่นก็คือเรื่องราวเหตุการณ์ชะตากรรมของพระคินัยภาคิน ที่องค์พังคีนาคราชนั้น เคยได้ยินได้รู้ได้รับทราบมาจากเจ้าปู่ศรีสุทโธนาคราชผู้เป็นพระบิดา จากนั้นองค์พังคีนาคราชจึงได้เสด็จขึ้นมายังเมืองมนุษย์อีกครั้งหนึ่งนะและเดินทางไปยังนครอรัญชชีตา การเดินทางขององค์พังคีนาคราชในครั้งนี้ เพื่อเป็นการมาสืบดูสืบทราบเรื่องราวต่างๆ และองค์พังคีนาคราชก็ได้เนรมิตกายตนนั้นเป็นกระรอกแดงนะ อยู่อาศัยอยู่บนต้นไม้เพื่อเป็นการหลบเลี่ยงการพบเจอของผู้คน
ค่ะ
และก็ขึ้นไปดูพระนางไอยรดา
ค่ะ
นะครับบนหอคอย ครั้นได้พบเจอการประจักษ์รูปร่างหน้าตาของเจ้านางไอยรดา องค์พังคีนาคราชก็เรียกว่าดีใจที่อนุชาของตนนั้นได้พบเจอกับหญิงงามนะครับ เรียกว่าเป็นหญิงงามที่เหมาะสมคู่ควรกับอนุชาของตน
ค่ะ
จากนั้นองค์พังคีนาคราชจึงลงมาจากหอคอยนะครับ และก็เดินทางกลับไปยังนครบาดาล
ค่ะ
นะฮะซึ่ง อี พี นี้เราก็จะบอกกล่าวเรื่องราวกันเพียงแค่นี้นะครับ เพียงคร่าวๆนะครับ กับประวัติเรื่องราวตำนานความเกี่ยวโยงเกี่ยวเนื่องระหว่างเมืองที่ล่มหายเมืองที่สาบสูญนะฮะ
ค่ะ กำลังตั้งใจฟังเลยนะคะ ก็คือสรุปตอนนี้ก็คือ อี พี ที่แปด พี่ฟ้าขอจบไว้แค่นี้ก่อนนะคะ
ฮะ
แล้วก็ อ่า ตอนต่อไปก็คือ อี พี ที่เก้านะคะ
อี พี ที่เก้านะครับ
ก็มาต่อในส่วนของ อี พี ที่เก้านะคะ
ซึ่งจะเป็น อี พี เรียกว่าเป็น อี พี สุดท้ายแล้วกันนะครับ กับ อี พี ที่เก้า ซึ่งประวัติเรื่องราวตำนานหนองหาน
ค่ะ
เราก็จะบอกกล่าวกันคร่าวๆเบื้องต้น
เพียงแค่นี้
ครับ กับเหตุการณ์ต่างๆ
ค่ะ
ซึ่งเป็นเหตุการณ์ที่หลายๆคน
ค่ะ
หลายๆผู้นำพา หลายๆผู้ที่นำเสนอ
ก็คือจะสรุปใน อี พี ที่เก้าใช่ไหมคะว่าเรื่องราวของตำนานของหนองหานล่มที่ว่า
ใช่ฮะ
เอ่อ องค์เจ้าปู่ศรีสุโธใช่ไหมคะ ได้ขึ้นมาถล่มเมือง
ใช่ครับ
เพราะว่า
หลายคนเป็นหลายคนนำพาบอกกล่าวกันเพียงแค่ว่าองค์เจ้าปู่ศรีสุโธนั้น
ค่ะ ค่ะ
เป็นผู้ที่นำกองกำลังทหารนาคราชขึ้นมาถล่มจนอรัญญคีตานั้น
ค่ะ ล่มสลาย
ล้มสลายหายสาบสูญ
ว่างั้นนะคะ
แต่ความจริงจะเป็น
อย่างไร
อย่างไรนะครับ ไว้รอ
บทสรุป
บทสรุปกันใน
ใน
อีพีหน้า
อีพีที่เก้านะคะซึ่งเป็น
นะฮะ
อี พี สุดท้ายแล้วเป็นก็เป็น อี พี จบของตำนาน อ่าหนองหานล่มหรือว่าอรัญญคีตานครนะคะ
หนองหานล่ม นะฮะ
ก็คือจะสรุปในตอนที่เก้าก็คือพรุ่งนี้นะคะ แล้วก็มารอว่าเราจะนำเสนอในเรื่องอะไรอีกต่อไปนะคะ อาจจะเป็นเรื่องราวความรักของครุฑกับนาคดีไหมคะ หรือว่าไงคะ อี พี ต่อไป
อี พี ต่อไป
หรือว่าจะเป็นดวงใจปักษา หรือว่าจะเป็นเจ้าจอมใจดีคะ มีอีกเยอะแยะเลยนะคะ
ก็เอาไว้ค่อยๆนึกนะครับว่าจะเป็นการนำเสนอเรื่องราวของท่านใด
ค่ะ ตำนานของท่านใดนะคะ
นะฮะ
เหมือนเดิมค่ะ ส่วน อี พี นี้เราก็ต้องขอจบเพียงแค่นี้นะคะ อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กด Subscribe นะคะ เพื่อไม่พลาดเรื่องราวตำนานของพญานาคราชนะคะ โดยเราสองคนนะคะ ก็คือพี่ทัพฟ้าและก็เมย์นะคะ ของเราทีมงานวังทิพย์อินแปลงค่ะ ทุกๆเรื่องราวทุกการบอกกล่าวนะคะ ไม่มีการจดบันทึกในตำนานก็ใช้วิจารณญาณในการรับฟังรับชมนะคะ ค่ะ แล้วก็ทุกงานของเราที่บอกกล่าวไปก็คือเป็นงานจดลิขสิทธิ์ทางปัญญานะคะ ใน ในนามของเพจวังทิพย์อินแปลงนะคะ
ฮะ
ค่ะ
ซึ่งเรียกว่าเราผู้บอกกล่าวนะครับ
ค่ะ
ไม่ได้หวังให้ผู้คนนั้นลุ่มหลงงมงาย
ค่ะ
นะฮะ
ก็มีบ้างนะคะ คิดเห็นคิดต่างในบรรดาของแฟนๆ YouTube นะคะ คิดเห็นคิดต่างได้ แต่ขอให้ก็เขาเรียกว่าอะไรนะ เม้นอย่างสุภาพ แล้วก็เคารพซึ่งกันและกัน เพราะว่าตรงนี้เราก็นำมาบอกกล่าวนะคะ ก็ไหนๆคุณก็ใช้อินเทอร์เน็ตแล้วนะคะ ดู YouTube แล้วก็ดูเป็นเป็นประโยชน์นะคะ ไม่ใช่ดูเพื่อเขาเรียกอะไรนะ การคุกคามแล้วก็อะไรผู้อื่นนะคะดูอย่างให้เกียรติกันนะคะเนาะ
ดู ดูเพื่อศึกษานะครับ
ค่ะ
ไม่ใช่ว่าดูแล้วนำไปใช้ในทางที่ไม่ถูกไม่ควร
ค่ะ
นะ
ก็จากใจเราสองคนนะคะ ทีมงานวังทิพย์อินแปลงค่ะ วันนี้ก็ต้องขอจบเพียงแค่นี้นะคะ ในส่วนของ อี พี ที่แปด สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ